ดี ไอ วาย สายทานซาว ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม DIY สายทานซาวครับผมวันนี้ก็ นำเอาครับผม Power Amp ครับผม สามพันสองร้อย เอส ดับเบิลยู นะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะผมก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะครับผมเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะฮะเป็นแบบ switching นะครับผมตัวนี้นะ นะฮะ เป็นแบบ switching ครับผม สามพันสองร้อย เอส ดับเบิลยู ครับผมนะฮะมาพร้อมกับทรานซิสเตอร์ครับผม ฝั่งละ ฝั่งละ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับผมนะฮะคือ สิบ คู่ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมเต็มที่นะครับผม มาพร้อมกับ capacitor ครับผม แปด ลูกครับนะเพื่อนๆครับผมเป็นบอร์ดได สองชั้นนะครับผมก็ นำเอามาทดสอบเสียงให้เพื่อนๆโดย การใช้ ปรีแอมป์ ครับผม New Professional Audio ครับผมไม่เสียไม่พังครับผมใช้ได้ ยาวนานเลยครับผมเพื่อนๆครับ เอาฟังเสียงกันดูครับผมในสไตล์ ธรรมดาธรรมดาครับผมบุ๊บบุ๊บนะครับผมในสไตล์ รถยนต์ครับผมนะฮะปรับได้ครับผมกระแทกแบบ รถแห่ได้ครับผมก็ขึ้นอยู่กับตู้ของเพื่อนๆด้วยครับผมว่า ตู้ของเพื่อนๆเนี่ย เป็นโครงหล่อโครงปั๊มครับผมแนะนำเป็นตู้สูญญากาศนะครับ ปงปงปงแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับบอกเลยปงปงแน่นอนครับผม ราคาเบาๆครับผม New Professional Audio ครับผม ปรีแอมป์ แยกซับอิสระครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผมเพื่อนๆครับผมสามวันถึงบ้านครับผมสินค้ามีปัญหาติดต่อทางร้านได้เลยครับผมเคลมเครื่องใหม่ให้เพื่อนเพื่อนแน่นอนครับเพื่อนๆครับผม ปรีแอมป์ แยกซับอิสระ New Professional Audio ครับผม ไม่พังนะครับผมเพื่อนๆครับผมบอกทดสอบเลยเลยครับผมแนะนำเลยเลยครับผมไม่มีพังครับผมนะเพื่อนๆครับผมสินค้าดีแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมเป็น บี ที ห้าจุดศูนย์ ครับเพื่อนๆครับผมบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับผม ราคาเบาๆครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับ ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆครับผม New Professional Audio ครับผมเพื่อนๆครับผมนะเพื่อนๆสนใจก็ จัดกันได้เลยครับผมราคาเบาๆครับผมสบายกระเป๋าแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะ ยืดนิดนึงครับผมเพื่อนๆครับผม
Everything's over in the summer air. Let's put behind all the problems that we share. Look into the sun, you'll see me and you. 'Cause now you have the first view. I'm
ฟังนุ่มๆครับบุมบุมบุมในสไตล์ รถยนต์ครับผมนะฮะปรับตัวนี้นะฮะ
I'm solo, and I really wanna make it go. I just want you to see you're the only one for me.
กลางชัดแหลมซิปแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับ ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆครับผม New Professional Audio ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับผมเพื่อนๆครับผม
Now we have each other and I feel so neat. Look into the sun, you'll see me and you. 'Cause now you have the first view. I'm solo, and I really wanna make it
เพื่อนๆสนใจนะครับผมเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผม DIY สายทานซาวครับผม TikTok นะครับผมมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับ
for me.
เก็บเงินปลายทางครับผมเพื่อนๆครับผมสามวันถึงบ้านเพื่อนๆแน่นอนครับผมสินค้ามีปัญหาติดต่อทางร้านครับผมเคลมเครื่องใหม่ให้เพื่อนๆทันทีครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมต้องการประกอบ power amp นะครับผมก็เข้าไปชมได้ครับผมในการประกอบ power amp นะครับผม เอ บี เอ บี bit ครับผม Class D Class D bit นะครับผมเข้าไปดูได้นะครับผมแนวทางผมทำเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ประกอบกันอยู่นะครับผมเพื่อนๆครับ
Written down forever in my mind.
Okay, everybody, this is D J Ranger for Community Recorder
ช่วงนี้ครับเป็นการทดสอบงานจริงครับผมทดสอบเสียงจริงๆครับผมแต่ยังไม่ได้ออกงานจริงครับผมทดสอบจริงครับผมนะ power amp ก็ทดสอบจริงครับผมก็ เคยวัด Nabiscope ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมว่าแนวทางเป็นเช่นไรนะครับผมเอา ปรีแอมป์ ตัวนี้มานำเสนอเพื่อนๆครับ New Professional Audio ครับผมเพื่อนๆครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับผมเพื่อนๆครับผมเข้าไปซื้อที่ร้านได้เลยครับผม DIY สายทานซาวที่ TikTok นะครับผมมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆแน่นอนครับผมแล้วก็โค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับ ในสไตล์รถยนต์ครับผมบูมบุมบุมแบบนุ่มๆครับผมเพื่อนๆครับผมแต่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับผมใช้ตู้สูญญากาศครับผมเพื่อนๆครับผม บี วี Turbo แผ่นดินไหวผีกระแทกหลังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ดอกลำโพงโครงหล่อนะครับผมแนะนำครับผม สิบห้า นิ้วเป็นต้นไปนะครับผมเพื่อนๆที่ต้องการนะฮะทำซับครับผมกลางแจ้งนะแต่ผมพูดครับผมนะฮะกลางแจ้งก็เล่นอ่าสิบห้า นิ้วเป็นต้นไปนะครับผมเป็นตู้ซับนะตู้เสียงเบสนั่นแหละครับผมนะเพื่อนๆครับ ลองเอาเพลงในสไตล์นี้ดูครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะว่ามันเป็นน้ำเสียงแบบไหนนะครับผมเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่ได้ อ่าสอบถามเอาไว้นะครับสิ่งไหนเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆนะฮะได้ชมครับผมเพื่อนๆที่ได้ไต่ถามมาเอ๊ะผมซื้อมาหนึ่งเดือนแล้วมันเสียหายหรือมีปัญหาครับผมคงไม่ใช่ของผมแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับคงไม่ใช่ของผมนะฮะเพื่อนๆไปซื้อที่ร้านไหนผมก็ไม่ทราบนะฮะที่บอกว่าโอ้ยมันสามเดือนหนึ่งพังเดือนไม่เกี่ยวกับผมร้านผมแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับผม สินค้าร้านผมมีปัญหาติดต่อได้เลยครับผมทางร้านครับผมเพื่อนๆครับผมสินค้ามีปัญหาติดต่อทางร้านได้เลยครับผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เพื่อนๆแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับ ตามสโลแกนครับผมถูกตั้ง ดังดีสายทาน DIY สายทานซาวนำเสนอครับผม
แค่พันก็ไม่มองหรอกก็ทุกที่คำที่พูดไปที่ความในใจบอกคนหน้าดำฉันรู้ก็ใจมาแต่เพื่อนสู้ความสวยก็พิจารณาผิวพรรณรูปลักษณ์มันก็อยากใส่แต่แง่นคอไม่ปองมองดอกฟ้าพวกพี่ก็ดังก็ตามไม่คมแล้วผมย้อยก็ทูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยส่วนทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมคงจะได้น้อยถ้าคิดจะรักก็คอยเจอบอกกันหน่อย
New Professional Audio ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับผมตัวนี้มีซับด้านหลังครับผมสามารถเล่นไมค์คาราโอเกะได้ครับผมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card ได้นะครับผมเพื่อนๆครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับผม
ตรงออกจากพงไพ่ไม่ได้คิดจะมาลวงมาหลอกใครดูหน้าดูตาไม่นอกใจแต่ความเป็นจริงแล้วตัวเธอน่าจะปลอดภัยผมไม่มีเงินผมไม่มีทองไม่มีมันนี่จะวัดกันที่หน้าตาผมคงต้องลุกนี้ที่ข้ารุ่นคนขายผมก็ไม่มีแต่สิ่งมองใจให้ก็หวังดีก็รักเธอคนเดียวไม่มีเลี้ยวล้อจะโกหก
DIY สายทานซาว TikTok นะครับผมเพื่อนๆครับผมเข้าไปสั่งซื้อกันได้ครับผมมีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีครับผมสามวันถึงบ้านเก็บเงินปลายทางครับผมเพื่อนๆครับผม
พวกพี่ก็ดังก็ตามไม่คมแล้วผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยส่วนทรง อันเอ็นหน้าตาแบบผมคงจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเจอบอกผมหน่อยคนหน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสู้คนสวยรถจับหน้าผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยาซาแต่แงนคอไม่มองมองดอกฟ้าคงดูว่าดำก็ตาไม่คมและผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยส่วนสูงองเอวหน้าตาแบบผมคงจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเจอบอกผมหน่อยคนหน้าดำทำตัวเหมือนกับโจร
โดนใจโดนใจแน่นอนครับผมหรือเพื่อนๆเข้าไปดูคอมเมนต์ก่อนก่อนได้ครับผมเข้าไปดูคอมเมนต์ครับผมเพื่อนๆรีวิวสินค้าที่ได้สั่งซื้อเอาไว้นะครับผมเข้าไปดูได้นะครับผมว่าเป็นเช่นไรนะครับ
คอยเจอบอกผมหน่อย
ฉันมองเธอ อยู่ตรงนี้ไม่มีผู้ใดให้ความสนใจไม่มีใครรู้เพราะทำได้เพียงแค่เฝ้ามองเธอเท่านั้นเพราะฉันมันคนที่คนไม่
บอกเลยครับผมกลางใสแหลมซิปแน่นอนครับผมก็ขึ้นอยู่กับ network แล้วก็ C ของเพื่อนๆด้วยครับผม ว่าคอมไว้ <laughs> คอมเขาเรียกอะไรฮะ C คอมไว้อ่า C คอม ไว้ค่าเท่าไหร่นะครับผมโอ้โหผมก็ลิ้นรัวแล้วครับ
ไม่ได้ไม่มีแหวงที่จะรักกันจะได้เราไม่ได้เป็นอมตะนะ เข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป รู้ดีสักวันหนึ่งเธอก็มีใหม่แต่ว่าฉันยังไม่อยากจะคิดเพราะชีวิตตอนนี้ ยังไม่มีใคร กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกันกลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน
ปงปงปงครับผมกลางใสแหลมซิปแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมเบสแน่นแน่นแน่นอนครับผมเพื่อนๆบอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนครับผมราคาเบาๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับผม
เป็นปลายทางของฉันเป็นฝันเป็นทางออกเป็นดอกไม้งามล้นคนหมายปองเข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป รู้ดีสักวันหนึ่งเธอก็มีใหม่แต่ว่าฉันยังไม่อยากจะคิดเพราะชีวิตตอนนี้ ยังไม่มีใคร กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกันกลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอน
New Professional Audio ครับผม ปรีแอมป์ แยกซับอิสระครับผมเพื่อนๆครับ
ช่วงเช้าๆฉันนอนไม่หลับคิดถึงก็โหเหงาจับอยากจะรู้เธอเป็นหรือเปล่าตอนไม่ได้พบได้เจอได้กล่าวได้คิดถึงเธอดีเท่าไหร่อย่านะอย่าเพิ่งหาใหม่ที่รักเธอรอฉันก่อนฉันคือผู้ชายที่เธอฝันใฝ่กอดกันอบอุ่นคลายหนาวนอน
เพื่อนๆสนใจนะครับผมเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม DIY สายทานซาว TikTok ครับผมมีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆนะครับผมสามวันถึงบ้านแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผม
จนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน กลางคืนก็เหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน เข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป
อย่าลืมนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับผมก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกด subscribe กดไลค์นั่นแหละครับผมให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับ
ควงแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้
ฟังเพลงในสไตล์ soft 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 นะครับผมนะ
เขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจ
ปงปงปงครับผมบอกตรงๆเลยครับผมกลางไม่ต้องห่วงเลยครับผมแหลมนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผมจืดจ้าดครับผมเบส แน่นๆเลยครับผมก็ขึ้นอยู่กับดอกลำโพงของเพื่อนๆแล้วก็ สูตรตู้ลำโพงครับผมเพื่อนๆครับผมบอกเลยโอ้โหบุ้มบุ้มบุ้มแน่นอนครับผม
คุยกันเป็นปีมีความหมายอะไร เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ที่ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น เขาบอกว่าเคยทำแบบนี้ให้ใคร เธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักรักคนนี้จะตาย แล้วสุดท้ายเป็นไง เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่
มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลอกเขาบอกว่าเธอมันง่าย
ราคาเบาๆครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆครับผมโดนใจถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับผม สาม วันถึงบ้านแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับ ปรีแอมป์ แยก sub อิสระ New Professional Audio ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับผมเพื่อนๆครับ
ไม่แค่
เก็บเงินปลายทางครับผมเพื่อนๆครับผมสามวันถึงบ้านแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมสินค้ามีปัญหา ติดต่อทางร้านครับผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีครับผมเข้าไปช็อปกันได้ครับผม DIY สายทานซาว TikTok ครับผมเพื่อนๆครับ
เขาแค่ต้องการเสียใจ เขาว่าแค่ติดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลอกเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจเขาเลยดูไม่มีแค่
ซอฟซอฟครับผมเพลง soft soft นะครับผมเพื่อนๆชื่นชอบนะยืมนะครับผมเพื่อนๆชื่นชอบครับผมอย่าลืมครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนำเสนอเพื่อนๆคร่าวๆครับผมเพื่อนๆครับสำหรับ ปรีแอมป์ แยก sub อิสระครับผม New Professional Audio นะครับผมเพื่อนๆครับผม
หมดมันไปเท่าไรก็ทำเหมือนน้ำตา มันยังเป็น
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับผมมีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆครับผมสามวันถึงบ้านเก็บเงินปลายทางครับผมเพื่อนๆครับ สินค้ามีปัญหาครับผมติดต่อทางร้านเคลมเครื่องใหม่ให้ทันทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคงครบ คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ พบกับ ปรีแอมป์ New Professional Audio ครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ